สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามทาง ลืมถามชื่อบ้านหยังครับนี่
บันบุงครับบันบุงหมู่ 3จริงๆเขาเจ้ารู้จักในนามของบ้านอ่างใหญ่ครับบ่าวจูนครับ
บันบุง <laughs> บ้าน อ๋อ
ครับ
กะว่าอยู่เมื่อกี้เห็นอ่านป้ายว่าบ้านบุงหมู่3มาสั่น
แม่นครับ
คือบอกผมว่าอยู่บ้านอ่างไง
บ้านอ่างใหญ่เป็นหมู่หนึ่งอันนี้เป็นหมู่3
อ๋อบ้านบุงหมู่3นะครับเนาะ
ครับ แม่นครับแม่น
มื้อนี้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาอยู่กับ จะว่าจังได๋ฮะ บ่าวจูนก็เคยเป็นแฟนคลับเพิ่นเด้ <laughs> ตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวแพ้วนะครับ บ่าวซา
ครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับบ่าวจูนครับ
สวัสดีครับ ครับผมบ่าวซานี่บ่าวจูนตอนเป็นบ่าวแพ้วเคยพากันขับมอเตอร์ไซค์ซ้อน3มาหาเพิ่นอยู่นะครับ เป็นสถานีวิทยุนะครับเนาะ
แม่นครับ
แซบเรดิโอ
แซบเรดิโอ FM 93 เมกะเฮิรตซ์
ครับผม 93 เมกะเฮิรตซ์
แม่นครับ
สมัยบ่าวจูนเป็นบ่าวแพ้วกับบ่โดนดอกพี่น้อง 2-3 ปีย้อนหลังกันละ <laughs> ตะกี้มีผู้ใดเนี่ยฮะที่นั่นบ่าวปีโป้
โอ้ บ่าวปิโป้
ครับ
สาวปิงปองโอ้หลายหลายครับแล้วก็ศิลปินอยู่ในเครือของแกรมมี่
หลาย เพิ่นหลาย <laughs> สุดยอดนะครับ
หลายหลายหลายแม่นครับแม่นแม่นครับ
มื้อนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบาดนี้ อันนี้คืออาชีพเสริม
<laughs>
<laughs> นะครับเปิดให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้สิเปิด1โคมกับ1แม่ใหญ่ๆนะครับเนาะ
แม่นครับ
1โคมแม่นี่เพิ่นได้ลูกแล้วตัวที่2อยู่ในท้องตอนนี้
ตัวที่สองอยู่ในท้องครับ
KF31 เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
KF31 นะครับผสมไปเมื่อ2กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเอ้ย11กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ท่านที่ผ่านรอบ ผ่านแล้วบ่ฮึ
ผ่านรอบแรกแล้วเข้ารอบสองนะครับ
ผ่านรอบแรกแล้ว สิเข้ารอบ2แล้วนะครับผสม
แม่นครับ
KF31
แม่นครับ
เพิ่มขาเพิ่มโครงสร้างให้เพิ่นนะครับ
ครับ
แม่เพิ่นนี่ท้ายสูงประมาณ100เดี๋ยวเด้อบ่าวจูนมึงไกลๆก่อนพี่น้อง
น่าจะ140
ได้อยู่นะครับเนาะ
ได้บ่ได้ครับ
135บวกไปหา140พี่น้องแข้งขาหน้าขาดำครับ
ครับ โบสครับ
โบดนะครับเนาะโบดเต็มขันเลย
โอ้โหโห
ง่วงหูพี่น้อง
ครับ
ถ้าใส่พอที่แข้งขาโค้งสร้างไงนี่สีทรงลูกโค้งสร้างไงเพราะว่าตัวนี้
ครับ
เพิ่นใส่มานี่คือลูกตัวที่หนึ่งเพิ่นนะครับเนาะ
ลูกตัวที่หนึ่งครับ
ลูกตัวที่หนึ่งนะครับ
ได้ 4 เดือนครับ
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดเขาเรียบร้อย
โครงสร้างใส่ได้เลยได้พี่น้องแข้งขาถือว่าสมส่วนเพิ่นเลยครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับข้อสร้างง่ามบางหันเพิ่นยืนเฉิดเลยนะครับ ได้แม่มาอยู่ เป็นลูกบามันเนาะครับเนาะ
ลูกว่ามันครับ
ลูกบามันเมืองที่ไหนพี่น้องลำโตยาวอาดหลาเลยครับโคมนี่เปิดไว้จักบาทครับพี่
โคมนี่เปิดเพื่อพี่น้องที่อยากจะเอาไปต่อยอดเนาะแล้วก็เอาไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์
ครับผม ครับ
นะครับผมเปิดไว้ราคากันเองก็คือเปิดไว้97ครับ
97,000 บาท
ครับ 97,000 บาทแม่นครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
หลายบ่ครับ
ก็ ถ้าเว้าถือคอกันนี่ก็บ่ได้ยาก
<laughs> อำนาจบ้านเฮานี่เปิดแพงขายถึงได้ส่วนใหญ่นี่
ครับ เว้าถือคอขอกินก็ง่ายสำหรับผมนี่
โอ้ยสุดยอดนี่พี่น้องตำนาน <laughs> บ่ถือคอขอกินกันง่ายเดี๋ยวบ่าวจูนสิเดี๋ยวไปใส่เด้อคำนี้ <laughs> 97,000 บาทราคาห้อง
ครับ
เบ้าอันเบ้าไปว่ามาต่อเอากระสิเหลือ95นะมั้งเนี่ย
โอ้ถ้าว่าถือกันครับบ่ยาก
ว่ายากนะครับนะ
ครับ
นี่คือแม่ที่หนึ่ง
แม่ที่หนึ่งครับ
นะครับคมที่หนึ่งบานมาดูแม่ใหญ่ๆครับพี่น้องอู้
ครับ
จะว่ากระทบกับโบแมนพี่น้องน่าจะเป็น ไทยกลางผสมนะครับเนาะ
ไทยกลางไทยใหญ่
แมนบอพี่ว่าบอ
ครับ
ผสมบามันมาพร้อม
ผสมบามันมาพร้อมครับ
ท้ายสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าสิ
150กว่า
150บวกน่าจะได้เพราะผมสูง166
ครับ 160ยืนเที่ยงๆกันนะครับ
ครับ
ประมาณ150ได้อยู่
150 ได้ครับ
นะ 150 บ่มีหยังที่พี่น้องเพราะว่าบ่าวจูนยืนอยู่มันเป็นเนิ่นๆนะครับก็เลยมาบ่ได้ว่าเป็นสูงเท่าใดนะครับเนาะ
แม่น
งัวสาวบ่ครับ
งัวสาวทองแรกครับ
ท้องแรกกับพอนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
KF31
เคฟ31ครับ
ผสมไว้เมื่อ18เดือน9ปี63ที่ผ่านมามีถุนาปลายเดือนมิถุนายนนี่คลอดแล้ว นะครับมีใบมีหลอดพี่น้อง โอเคนะครับหลอดโอเค สุดยอดพี่น้องแดงองค์ตรงเลยแข้งขาใหญ่
ใหญ่ครับแดงบ่มีหม่องติครับ
ครับผม ประกันตำหนิอยู่บ่ครับเนี่ย
ประกันตำหนิประกันทองพร้อมครับ
ประกันทองพร้อม
ประกันทุกอย่างครับ
ประกันทบประกันถอนเลย
แม่นครับ
อ้าวเกือบเหยียบระเบิด <laughs> นึกว่าบ่ไม่หยังแดงองค์ตรงครับพี่น้อง หลังใหญ่นะครับเนาะ
โอ้ครับใหญ่ครับ
หู ทางงานว่าท่านเนี่ยเต็มปันไดถ้าเต็มนี่อู้เป็นตะเบิงแห้งพี่น้องลำโตยาวอาลาเลยเนื้อเอิกกว้างครับแข้งขาหนาขาดำคลิปหูดำ ขวัญอยู่หมองนั่งทับกล้ามเนื้อหลังเพิ่นสิเป็นสองผู้นะครับเนาะ
ครับ
เป็นสองผู้นะครับ โอ้สุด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  ฉีดงามพี่น้องฉีดแบบนี้ ลักษณะฉีดแบบนี้เพิ่นสีทรงน้ำนมดีครับพี่น้อง ข้อสร้างงามแต่ว่าเรื่องบักเผาบ่ใหญ่ แสดงว่างัวแม่นี่บ่ค่อยมีไขมัน
ครับ
นะครับเพิ่นสีทรงเป็นกล้ามเนื้อจะเป็นส่วนหลาย
ครับ
ไขมันสิบ่มีนะครับ
นมลงแล้วครับนม
พวก นมลงแล้ว
แม่น
พวงหางยาวนะครับเครื่องงามได้พี่น้อง
เครื่องงามเครื่องงามครับ
ขนาดว่างัวแม่สาวได้นี่
เครื่องงาม
ว่าแม่นงัวเคยได้ลูกแล้ว
แม่น
<laughs> เครื่องงามครับเป็นตะขอดง่ายเครื่องแนวนี่ แต่ว่าขี่เหลว <laughs> ไม่ได้กินอย่างมาก <laughs>
<laughs> คันบ่กินหญ้าหลายก็
กินหญ้าหลายบ่ก็เฟื่องบ่
กินหญ้าหลายก็เฟือง
กินหญ้าหลายก็เฟื่องโค่นหางกลมพี่น้องเปิดราคาไปจักบาทครับแม่นี่
แม่นี่ก็เปิดแบบกันเองครับ
ครับผม
เปิดไว้ 115,000 บาท
115,000 ราคาห้อง
รับประกันทองรับประกันตัวขาตัวขาถอนรับประกันตำหนิทุกอย่างรวมส่งครับ
ประกันทอง ครับ ร่วมทรงแล้วนะครับ
ครับ
ระยะประมาณ100 โลนี่ได้อยู่บ่ครับ
100 โลได้ครับ
100 โลได้ร่วมทรงนะครับเนาะ
ครับรวมส่งครับ
ถ้าอยากได้ราคาถือก็นี่ก็ตกลงกันเอา
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ต่อรองกันได้
บ่ถือคอขอกินก็ง่าย
ก็กินกันง่าย <laughs> มาที่นี่ถ้าพี่น้องสนใจงัวของคุณพี่นี่โทรมาเบอร์ใดครับเนี่ย
ครับ 085 202 4257 ครับผม
ครับ ครับผม
ดีเจบาวซาครับ
ดีเจบาวซานะครับเนาะ
ครับ
บ้านบุงหมู่3 นะครับ
ครับ
ตำบล
บุง
บุงอำเภอเมือง
อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ
ครับผมครับ
พี่น้องท่านใดจากเขามานะครับถ้าเขามาบ่ถือกับโทรหาก่อนนะครับเนาะ
ได้ครับ
เพราะว่าอยู่เลิกพอสมควรนะครับอยู่เลิกพอสมควรเขามาได้หลายทางพร้อม
ครับ
ได้หลายทางพร้อมครับ
คันออกไปทางนี่ออกไปทางไงนี่ใกล้ๆครับ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวจูนออกไปเส้นนี้บันเดี๋ยวผมจะบอกทาง
ครับ
ครับ
เดี๋ยวถามมาทางนี้กับเส้นอำนาจสิไปปทุมราชเนาะ
ครับ
มาฮอด
บันแดง
ก็ แยก ยังฮะ
บันแดงครับ
แยกบันแดง
ครับ
เลี้ยวซ้ายเขามาที่สำคัญคือชิสกลรีสอร์ท
ครับผม
แยกชิสกลรีสอร์ทครับมาฮอด
กองร้อยอส
กองร้อยอสแมนครับแมนกองร้อยอสเส้นนี้นะครับ
ก็ไงแมนครับแมน ครับ ครับ
บ่าวจูนเคยเที่ยวอยู่แถวนี้แต่ว่าบ่เคยมาฮอดพี่
<laughs>
<laughs> ครับผม เดี๋ยวบ่าวจูนทนนิดนึงนะครับเนาะแม่นี่สาวทองแรกลูก KF31 อยู่ในท้องนะครับประกันท้องแล้วพี่เพิ่นว่านะครับเนาะ6 เดือน
6 เดือนครับ6
แม่นบ่
เดือนวันที่18นี่ครับ
18นี่6 เดือนเต็ม
แมนครับ
115,000 บาท
ถูกต้องครับ
ท้ายสูงประมาณ150บวกลบนะครับเนาะโค้งสางไงครับพี่น้องโอ้งามลำโตยาวอาดหลาเลยเกือบ2 เมตรลำโตเพิ่น แม่นบอพี่ว่าบอ ตัวที่โตแม่สาวนะครับทอง KF31
ครับ ที่เด็ดครับที่เด็ด
ที่เด็ดของพี่เพิ่นนะครับแล้วก็
<laughs>
แม่ลูกน้อยๆนี่ออกมาท่านนี่เงย หัวอยู่พี่น้องเอ้ย
กินเก่ง
กินเก่งแห้งนะครับแม่ลูกนี่
<laughs> ทั้งหญ้าทั้งเฟืองเลี้ยงง่าย
ลูกสาวแรก เนาะครับเนาะ
ลูกสองอยู่ในท้อง
ลูกสองนี่ท้องผสมไปแล้ว
ครับ ครับ
31คือกัน
31คือกันครับ
97,000 บาท
ถูกต้องครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาพี่เพิ่นครับบาวซ่านะครับดีเจบาวซ่า
ครับ
แซบเรดิโอโอ้ยสุดยอดนะครับ
บาวซา
บาวซาบาวซา <laughs> บ่เป็นบาวซ่าพี่น้องบาวซาแซบเรดิโอนะครับ
<laughs> ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเมืองง่วงงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูนไลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับพี่ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ